สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่อง Next Day Channel นะคะ วันนี้ช่อง Next Day นะคะ พาเพื่อนๆมาดูสิ่งประหลาดสิ่งหนึ่งนะคะ ที่บ้านนะคะ พอดีเนี่ย เมื่อกี้นะคะ เดินมากะว่าจะมาดูหน่อไม้นะคะ เนี่ยค่ะ กะว่าจะมาดูเจ้าหน่อไม้นะคะ แล้วก็เดินมาเจอเห็ดนะคะ เจอมาเจอมาเจอเห็ดพวกนี้นะคะ เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆมันขึ้นที่กอไผ่นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็มี ก็เลยกะว่าเมื่อกี้นะคะ จะมา ถ่ายนะคะ คลิปวิดีโอเห็ดเนี่ยให้เพื่อนๆดูแต่ แต่พอดูไปรอบๆกอนะคะ ก็ไปเจอเห็ดอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาชมเห็ดตัวนี้ก่อนนะคะ เนี่ย ไม่ตัวนี้ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะเพื่อนๆไม่รู้จักนะคะ เนี่ยดอกมันอยู่เป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าถามว่าดูจากการสังเกตนะคะ มันน่าจะกินได้นะคะ เพราะว่า มันมีแมลงกินไปแล้วนะคะ เนี่ย แมลงมันกินไปแล้วแต่เราไม่กินนะคะว่าเราไม่รู้จักนะคะ แต่เอ่อเท่าที่สังเกตนะคะ ใช้การสังเกตเอานะคะ ว่าตัวไหนกินได้ไม่ได้มันน่าจะกินได้นะคะ เพราะว่าถ้าแมลงกินได้คนก็ต้องกินได้ค่ะ ตรงนี้ก็มีค่ะ เนี่ยค่ะ คือมันเยอะมากค่ะเพื่อนๆเห็ดเนี่ย อยากให้พาเพื่อนๆไปชมนะคะ คือเยอะนะคะ เห็ดตัวนี้ เนี่ยค่ะ แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะอืม คือมันเป็นรอบกอไผ่เลยนะคะ เนี่ยค่ะจะแหวกให้เพื่อนๆดูคือเยอะแล้วก็ เนี่ยค่ะที่ขึ้นใหม่ๆ ก็มีนะคะ แล้วสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดอกงามๆนะคะ แต่ว่าไม่กล้ากินนะคะ เพราะไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรนะคะ แล้วใครรู้จักก็บอกชื่อมาหน่อยนะคะ เม้นชื่อมา มาบอกกันหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ที่ขึ้นมาใหม่ก็สวยๆนะคะ แต่ก็ยังมีอีกค่ะ มีอีก นี่ เยอะเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะ นี่ค่ะ ดอกสวยๆงามๆขึ้นแบบเต็มเลยค่ะ มันเป็นลักษณะเห็ดนะคะ มันนิ่มๆนะคะ มันไม่แข็งนะ มันนิ่มๆ ใต้ใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ ปล่อยให้เขาเติบโตไปตามธรรมชาตินะคะ ไว้ดูนะคะ ดูเล่น มันสวยดีค่ะ เดี๋ยว พามาให้ดูอีกค่ะ มันเป็นรอบกอไผ่นะคะ เพื่อนๆเยอะมากค่ะ ตรงนี้ก็เป็นนะคะ ฝั่งนี้เป็นน้อยนะคะ นี่ ดอกยังเล็กๆอยู่แล้วมันก็เป็นเรื่อยๆนะคะ เป็นเยอะเรื่อยๆเป็นคือแบบ เป็นไม่หยุดเลยค่ะ เดี๋ยวพอมันโรยมันก็ขึ้นมาอีกค่ะ ส่วนอันนี้ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ อันนี้แปลกแปลกเพื่อนนะคะ ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ นี่ ให้ดูตัวนี้ ไม่รู้จักนะคะ ไม่รู้เห็ดอะไร แต่ว่าหน่อไม้นี่ เริ่มเป็นอีกแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ย เริ่มเป็นเยอะอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้เดินมาดูหน่อไม้นะคะ แล้วก็มาเจอเห็ดนะคะ ก็กะว่าจะทำคลิปเห็ด ไอ้ดอกสี เนี่ยค่ะกะว่าจะทำคลิปเห็ดตัวเนี้ยให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ บังเอิญนะคะมาเจออีกเห็ดนึงค่ะ นะคะพอสุดท้ายนะก็มาสะดุดที่เห็ดดอกนึงนะคะเพื่อนๆพอเห็นแล้วคือ มันสะดุดตาค่ะ แล้วก็รู้จักเลยนะคะ เพราะเคยเห็นในข่าวนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ เพื่อนๆรู้จักไหมคะมันคือเห็ดอะไรมันคือเห็ดดาวดินนะคะ เนี่ย มันเป็นเห็ดหายากนะคะเพื่อนๆคือ หาดูยากนะคะหนึ่งในสิบของโลกนะคะเป็นเห็ดหายากนะ แล้วมันมาขึ้นที่บ้านนะคะโอ้โหคือแบบ ตื่นเต้นมากนะคะตอนเห็นคือเห็นพอเห็นปั๊บ มันคล้ายๆกับเห็ด ดาวดาวอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยไปดูใน Google นะคะเข้าไป search ใน Google คือใช่เลยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วมันมาขึ้นไม่รู้ว่ามันมาขึ้นได้ไงนะคะเพื่อนๆมาขึ้นที่บ้าน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะคะ แต่เขาบอกว่าเห็ดดาวดินกับเห็ดเผาะเนี่ยมันเป็นชนิดเดียวกันนะคะ แต่พอเข้าไปหาข้อมูลมันไม่ใช่นะคะเพื่อนๆมันคือคนละเห็ดกันนะคะ แต่ว่าเวลาเห็ดเผาะมันแก่จัดนะคะมันจะแตกลักษณะคล้ายกับเห็ดดาวดินนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าที่เข้าไปดูข้อมูลนะคะเขาบอกว่าเห็ดเผาะเนี่ยตรงเนี้ยมันจะแข็งนะคะ บริเวณตรงเนี้ยมันจะแข็งแต่เห็ดดาวดินมันจะนิ่มนะคะเพื่อนๆแล้วพอ เนี่ยค่ะจิ้มดูนะคะคือมันนิ่มจริงๆด้วย เนี่ย เดี๋ยวจิ้มให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ คือมันนิ่มอะค่ะ เนี่ย นี่แสดงว่ามันคือเห็ดดาวดินนะคะมันไม่ใช่เห็ดเผาะนะคะเพื่อนๆ ส่วนบริเวณตรงนี้ค่ะมันจะมีรูอยู่นิดนึงนะคะ บริเวณตรงกลางตรงนี้มันจะมีรูอยู่นิดนึงเพื่อพอมันแก่จัดเนี่ยนะคะมันจะปล่อยฮอร์โมนของมันนะคะ เนี่ยมันจะปล่อยฮอร์โมนออกมาเมื่อกี้ตอนจิ้มมันครั้งแรกนะคะเพราะว่าอยากพิสูจน์นะคะมันก็มีเป็นฝุ่นๆนะคะออกมาจากตรงเนี้ย นั่นแสดงว่ามันกำลังจะปล่อยฮอร์โมนเนี่ยมันจะแก่จัดแล้วมันจะปล่อยฮอร์โมนออกมานะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ คือมันเป็นเห็ดหายากนะคะหายากคือหนึ่งในสิบเลยค่ะไม่คิดว่ามันจะมาขึ้นที่บ้านนะคะเพื่อนๆ แสดงว่าที่นี่ต้องโชคดีมากเลยนะคะบ้านคือโชคดีมากเลย ก็ไหนๆก็โชคดีแล้วนะคะขอโอกาสขอพรแล้วกันนะคะขอให้ทุกคนครอบครัวในบ้านเนี่ยมีความสุขความเจริญนะคะ มีความเจริญยิ่ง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 ขึ้นไปนะคะขอให้ร่างกายแข็งแรงค่ะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ แล้วก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาค่ะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ยอดทรัพย์นะคะเพิ่มพูนทวีนะคะ เป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะคะมียอดทรัพย์ เพิ่มพูนเป็นหลักแสนหลักล้านเหมือนกันนะคะขอให้รายได้เข้ามาเยอะๆนะคะ ถ้าใครอยากรับพรก็พิมพ์สาธุไว้เลยนะคะเพื่อนๆขอพรให้แล้วนะคะเผื่อมันจะโชคดีนะคะเพราะว่า เห็ดนี้มันไม่ได้ขึ้นกันง่ายๆนะคะ แต่เอ่อ แต่จากการที่เข้าไปหาข้อมูลนะคะเขาบอกว่า มันจะเกิดขึ้นก็ก็ต่อเมื่อนะคะเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใบไม้กิ่งไม้นะคะบริเวณข้างๆเนี่ย มันทับถมกันแล้วก็มันจะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆมันเหมาะแก่การขึ้นของมันนะคะมันก็เนี่ยค่ะมันจะขึ้นแบบนี้นะคะแต่ถามว่า ถ้าเกิดทุกที่มันอุดมสมบูรณ์บางที่มันก็ไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็มัน มันไม่ใช่จะขึ้นกันง่ายๆนะคะถามว่าโอเคนะคะ ถือว่าเราโชคดีมากนะคะที่มันมาขึ้นที่บ้านนะคะ ที่แรกอยากจะเก็บไว้นะคะแต่ว่ายังไงมันก็ต้องโรยอยู่แล้วนะคะเห็ดเนี่ยมันจะแก่แล้วมันจะร่วงโรยไปนะก็เลย พอเข้าไปศึกษาใน Google นะคะเขาบอกว่า มันจะปล่อยฮอร์โมนนะคะแล้วเผื่อว่ามันจะ แตก ดอกขึ้นมาอีกนะคะไม่ว่าจะปีไหนๆเนาะ เนี่ยค่ะก็เลยปล่อยให้เขาเป็นแบบนี้นะคะ เผื่อว่าฮอร์โมนของเขามันจะกระจายไปทั่วกอไผ่แล้ว รอบหน้ามันจะพาเพื่อนๆมาเยอะๆเลยนะคะรอบนี้มันเป็นแค่ดอกเดียวนะคะเมื่อกี้ก็ คุยหาแล้วนะคะข้างๆเนี่ยค่ะ คุยหาบริเวณข้างๆแถวๆนี้นะคะก็ไม่เจอแล้วนะคะเจอแค่ดอกเดียวนะคะ ดอกเดียวก็ถือว่า เป็นบุญตามากนะคะที่ได้เห็นนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆนะคะที่เขามาขึ้นให้ที่บ้านนะคะ กอไผ่กอนี้นะคะมันถามว่า มีความอุดมสมบูรณ์ไหมมีเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเห็ดเยื่อไผ่ก็เคยขึ้นแล้วนะคะ เคยขึ้นหลายครั้งแล้วนะคะเห็ดเยื่อไผ่ แต่ว่าช่วงนั้นยังไม่ได้ทำวิดีโอนะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะคะว่ามันเป็นเห็ดเยื่อไผ่จนมัน ร่วงมันโรยไปนะคะแล้วเข้าไปศึกษาใน Google ว่ามันคือเห็ดอะไรนะคะเพราะตอนนั้นเก็บมาเล่นด้วยนะคะเพื่อนๆแต่มันจะเป็นมีแบบข้างในมันเมือกๆเนี่ยค่ะเป็นลูกกลมๆ ก็เข้าไปศึกษาใน Google เพิ่งแล้วก็เพิ่งรู้นะคะว่ามันคือเห็ดเยื่อไผ่นะคะเพื่อน ค่ะก็แสดงว่า บ้านเราถือว่าโชคดีนะคะแล้วก็เป็นบุญของทางช่อง Next Day Channel ด้วยนะคะที่ได้เห็น เอ่อเห็ดดาวดินนะคะ ดอกสดๆเลยนะคะเพื่อนๆได้เห็นเป็นบุญตานะคะ ก็โอเคนะคะนี่ เนี่ยค่ะมันแอบอยู่แบบเนี้ยเมื่อกี้ แต่พอเห็นคือรู้จักเลยนะคะเพราะเคยดูในข่าวนะคะเพื่อนๆ ปล่อยให้เขาอยู่นะคะ อยู่ตรงนั้นต่อไปค่ะ นี่ค่ะเมื่อกี้แค่เดินมาดูหน่อไม้นะคะเพราะว่าหน่อไม้เริ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ หน่อไม้ก็เยอะนะคะนี่ พอดูหน่อไม้ก็มาเจอเห็ดนะคะเมื่อกี้เห็ดตัวนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะกินได้ไม่ได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้กินนะคะไม่เอานะเพราะว่าไม่กล้ากินค่ะ เนี่ย เห็ดนี้ก็เยอะนะคะ เห็ดดาวดินก็เพิ่งเห็นครั้งนี้ครั้งแรกนะคะเพื่อนๆถือว่าเป็นบุญตามากนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ลาไปแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย